ค่ะ
ค่ะ
ป้ายประกาศเตือนที่มีข้อความว่าห้ามลักลอบทิ้งขยะในบริเวณนี้ของทางเทศบาลเมืองจันทบุรีที่นำมาติดตั้งไว้แต่กลับดูขัดกับสภาพพื้นที่ด้านหลังป้าย ที่มีขยะจำนวนมากกระจายตัวเกลื่อนกลาดอยู่ทั่วบริเวณภายในพื้นที่ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีซึ่งส่งกลิ่นรบกวนกับชาวบ้านภายในพื้นที่ ขยะที่ถูกทิ้งกระจัดกระจายขึ้นเป็นกองอยู่หลายจุดภายในพื้นที่ตรงข้ามกับหมู่บ้านแผ่นดินทองจังหวัดจันทบุรีปัญหาเหล่านี้เกิดเรื้อรังกับชาวบ้านภายในพื้นที่นี้มานานมากกว่าหลายปีค่ะคุณผู้ชมสืบเนื่องจากว่าพื้นที่ขยะตรงนี้นะคะเดิมทีค่ะเป็นพื้นที่ของทางเทศบาลจันทบุรีและมีการสั่งห้ามว่าห้ามนำขยะมาทิ้งภายในพื้นที่นี้แต่ยังคงพบว่ามีผู้ที่ไร้จิตสำนึกนะคะทำการฝ่าฝืนอยู่จึงทำให้เกิดกองขยะเหล่านี้ค่ะ นายสมศักดิ์ปัญญาไหวชาวบ้านในพื้นที่บอกกับทีมข่าวว่าต้องหลีกเลี่ยงเส้นทางกลับบ้านไปใช้เส้นทางอื่นแทนเพราะไม่สามารถทนกับสภาพกลิ่นขยะในบริเวณนี้ที่มีผู้มักง่ายมาลักลอบทิ้งไว้ พอเห็นสภาพกองขยะภายในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเป็นแบบนี้รู้สึกไงบ้างคะ
โอ้ก็ผ่านมาบ่อยก็เหม็นเห็นแต่ไม่เห็นคนทิ้งนะครับ ก็มีกลิ่นโชยออกมาเลยครับแถวเนี้ย คนก็ทิ้งกันเยอะครับที่แถวเนี้ย ผมว่าที่อื่นด้วยเนี่ย
เอามาทิ้งใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ดูแต่ดูขยะแต่ละอย่างไง แยกกันมาครับ ไม่น่ามองเลยครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจโดยรอบซอยตรงข้ามกับหมู่บ้านแผ่นดินทองซึ่งเป็นจุดที่มีการลักลอบทิ้งขยะโดยมีระยะทางยาวกว่า ห้า กิโลเมตรและมีกองขยะอยู่หลายจุดกระจายตัวทั้งสองฝั่งริมถนนตั้งแต่ต้นซอยยันท้ายซอยและพบว่าขยะส่วนใหญ่เป็นขยะที่จัดอยู่ในประเภทย่อยสลายยากที่สำคัญจุดที่เกิดกองขยะอยู่ในย่านชุมชนโดยมีโรงเรียนรวมทั้งสวนสาธารณะและหมู่บ้านอยู่ติดกันจึงทำให้มีชาวบ้านในพื้นที่บางรายเริ่มประสบปัญหากลิ่นเหม็นจากกองขยะ อย่างชาวบ้านรายนี้ที่เปิดใจกับทางทีมข่าวทุกชาวบ้านว่าทนกับสภาพกลิ่นเหม็นของกองขยะมานานกว่าห้าปีเนื่องจากบ้านที่ตนพักอาศัยอยู่อยู่ติดกับกองขยะและเป็นจุดที่อยู่เหนือลมจึงทำให้ได้กลิ่นเหม็นรบกวนอยู่ตลอดเวลา
ก็มีผลกระทบมากเลยครับทั้งกลิ่นทั้งควันถ้ามีขยะมากก็คนก็แอบมาจุดขยะ มาจุดไฟพอจุดไฟปุ๊บก็เดือดร้อนต้อง แถวแถวนี้ก็จะหายใจลำบากแล้วก็การนอน และเด็กบางทีถ้าเปิดเรียนเขาแอบจุดขยะ ก็ควันไปถึงที่โรงเรียนโรงเรียนก็ต้องโทรแจ้งไว้ทางหน่วยงานราชการต้องมาดับน้ำดับไฟ
พื้นที่กองขยะดังกล่าวเป็นพื้นที่ของทางเอกชนซึ่งมีเจ้าของที่อยู่หลายรายที่ได้ซื้อที่บริเวณแห่งนี้ทิ้งไว้เบื้องต้นทางเทศบาลอำเภอเมืองจันทบุรีได้สอบถามไปยังเจ้าของที่บางรายจึงได้คำชี้แจงว่าทางเจ้าของที่ยินดีอนุญาตให้ทางประชาชนสามารถทิ้งขยะภายในพื้นที่ดังกล่าวได้ แต่อนุญาตเฉพาะขยะที่ย่อยสลายได้เท่านั้นเช่นเศษใบไม้แห้งกิ่งไม้หรือหญ้าแห้งไม่อนุญาตขยะประเภทอื่นแต่จากสภาพที่เกิดขึ้นกลับพบว่ายังมีขยะต้องห้ามปะปนด้วยเช่นกัน
เพราะฉะนั้นขยะเนี่ยครับจึงต้องมีการจัดเก็บนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับโดยเทศบาลเราเนี่ยนะครับ เรามีที่กำจัดขยะนะที่อำเภอมะขามนะครับที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ เรามีที่ที่แน่นอนแล้วก็ นะครับในเขตเทศบาลเราก็จะมีไอ้ถังที่สำหรับนะครับจะแยกเป็นขยะเปียกขยะแห้งอะไรนะครับ เพราะนั้นก็นะครับต้องขอความร่วมมือประชาชนที่ นะครับ ในการนำขยะมาทิ้งนะครับก็โปรดว่านะครับที่ไหนที่จะนำไปทิ้งได้นะครับหรือว่าที่ไหนที่ห้ามทิ้งก็จะนำไปทิ้งเพราะนั้นจะนำไปสู่นะครับภาพลักษณ์ของจังหวัดจันทบุรี
การลักลอบทิ้งขยะภายในพื้นที่ดังกล่าวส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืนรวมทั้งมีคนในพื้นที่และนอกพื้นที่ที่นำขยะมาทิ้งไว้ แม้ทางจังหวัดจันทบุรีจะให้เจ้าหน้าที่เข้ามาจัดเก็บทุกครั้งแต่ก็ยังพบกับปัญหานี้เหมือนเดิมซึ่งท้ายที่สุดวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นคงต้องย้อนกลับมาในเรื่องของจิตใต้สำนึกของผู้กระทำและการหมั่นสอดส่องของคนในพื้นที่ที่ต้องร่วมด้วยช่วยกัน สุพนัท รัตนธนาประสานถ่ายภาพสุพิชยาจัญญารัตน์ทีมข่าวทุกชาวบ้านรายงาน